สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในงาน BAV Hi-End Show สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สอง นะคะ และครั้งนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้น สาม เดินเข้ามาเนี่ยต้องเจอเลยเจ้าที่ อุ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่แม็กซ์สวัสดีค่ะ
ผู้สมสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าที่นั่งมันต้องดี ก่อนที่จะไปชมอะไรดีๆ อย่างเสียงดีหรืออะไรดีก็ต้องที่นั่งให้สบายก่อนนะคะ เราก็มาเจอเจ้าพ่อเก้าอี้ที่เก๋าที่สุดในปี
เจ้าที่เจ้าที่
เจ้าที่ โอเค พี่แม็กค่ะ อยากจะรู้ว่าครั้งนี้เนี่ยมีลดสูงสุดเท่าไหร่
ออกมาถึงก็ให้ลดเลยนะ
อยากรู้ว่าแบบที่สุดของการลดราคาเท่าไหร่
ช่วงนี้ปลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
คริสต์มาส
คริสต์มาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
เยอะแล้วนะ
เด็ก
โอ้โห เด็กๆ อืม พี่แม็กเนี่ยทำตาหวานตลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โถคุยกับหนู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คนที่มาชมงานเนี่ยเขาอยากจะได้เก้าอี้ เขารู้คุณภาพของ Theater Seat แบบที่เป็น Quality High Quality ที่อยู่ทั้งพารากอนที่ไหนอีกนะคะ
ๆ ก็เอ่อ first class ของโรงหนังทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
อือหือ
เอาเอาประเทศไทยก่อนนะ
ค่ะ
ก็เราเองก็เป็นผู้ผลิตเก้าอี้ให้เขาใช้
ค่ะ
ก็ยอมรับเลยว่าตลอดเวลามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรา
อืม
เองก็เป็น original
ค่ะ
เป็นพูดง่ายๆคือของแท้เป็นตำนานในการเป็นผู้ผลิตเก้าอี้ประเภทนี้โดยตรงเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อมาจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
เราผลิตมาเพื่ออุตสาหกรรมด้านนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
อย่างงานเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ออกมาไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วที่เป็นเจ้าที่ของที่นี่เลย
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพหรือว่าเรื่องของ
ค่ะ
feeling ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ZIMM เนี่ยพยายามรักษาเอกลักษณ์ของการใช้ของผู้ผู้ใช้ส่วนใหญ่เวลาเราจะปรับปรุงก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรใหม่ๆอะไรมาจริงๆแล้วสิ่งที่มันมีดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ZIMM เราพยายามรักษาสภาพของเอ่อการใช้งานตัวนี้ไว้
ค่ะ
แต่นี่ลูกค้าบางท่านที่ต้องการบอกว่ามีการแปลกใหม่หรือว่าดีไซน์หรืออะไรที่เป็นของส่วนตัว
อืม
อันนี้เป็น case by case เป็น customize ไป
ก็คือ customize พูดง่ายๆเลยว่า ZIMM Theater Seat เนี่ยเขา custom แบบที่คนต้องการได้อยู่แล้ว
ครับ
อยากจะฟังเพลงก็อีกแบบนึง อยากจะดูหนังก็อีกแบบนึง
ใช่ ใช่
custom ได้ อยากจะนอนหรือจะไว้ทำกิจกรรมอะไรในครอบครัวก็ได้
ครับ ครับใช่ เชื่อไหมครับเก้าอี้ ZIMM เนี่ย
ค่ะ
อยู่ร้านสปาก็มี
ร้านสปาก็มีเหรอ
ใช่
โอ้ สุดยอดเลยแต่
ร้านสปาโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
ใช้ไปในเอาไปใช้ในการเรื่องเอ่อเป็นเก้าอี้สลับฟอกเลือดให้เกล็ดเลือด
เออ มันความรู้สึกมันนั่งแล้วสบายจริงๆ
ไป เพราะนั้นตอบโจทย์ all all about seat ZIMM Theater
อ่า อ่า เอาง่ายๆเลยว่าอยากจะเปลี่ยนสีอยากได้หนังหุ้มอะไรก็มาคุยกับพี่แม็กได้เพราะว่า ZIMM Theater Seat เนี่ยเขามีราคาดีๆมาโชว์ภายในงานนี้
ใช่
หรือใครอยากจะมาลองนั่งก็มาได้
ใช่ครับ จริงๆ ผมขายพิเศษจริงๆสำหรับในงานนี้นะเหลือแค่สามวัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างที่คุณใช้นั่งตัวเนี้ย
ค่ะ
ปกติผมขายราคาสี่ไอ้สามหมื่นเก้าพันบาท
ตอนนี้เหลือ
เอาไปหมื่นเก้า
หมื่นเก้า พี่แม็กบอกเขาไปสองหมื่นห้าแล้วเดี๋ยวเก็บ
อันนี้ป้ายยาแล้วเอาไปเลยยกได้เลย
อ่ะเอาง่ายๆใครอยากจะมาได้ราคาดีๆนะคะ ต้องมาที่พี่แม็กได้เลยนะคะ กับ ZIMM Theater Seat อันนี้นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ยินดี ก็สิบเอ็ดโมงครับ
มา สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสามทุ่มสองทุ่มพี่แม็กอยู่
ถึงสองทุ่มสองทุ่มกว่า
สองทุ่ม
สองทุ่มครับ
โอเค ก็รีบมาจองนะคะ เพราะตอนนี้มีคนจองแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีลดสูงสุดถึง
ใช่
แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
โอเค งั้นขอบคุณพี่แม็กนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
รีบมาจองกันนะคะ